ก็ยกับนแ้วือกะเบืยในชับช่วยติังนััีกที่หลานเรืหองอะไรสำคัว่ที่จะเช้ามาแล้วเหเขามันเองะไรเนี่ยท่ลำบาก chị là... cợ... là... đi chứ. Bây giờ phải đi dùng... tìm cái trạm bơm lê ม่แค่าสาเดานทางอย่างนั้น,นเนอนงขึ้นอาตัวไฟกระดกเล่าโหเลยดีมีสีพี่น้องเป็นไงแจมไหมก <laughs> ระดกบนยอดดอยเลยกลิ่นหอมมากน้ำลอ,อยเคยบด,ด